ไม่เฉพาะสมศักดิ์เทพสุทินกับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ การจับกลุ่มจับขั้วกันในการช่วงชิงการจัดตั้งรัฐบาลรอบนี้เนี่ยนะครับเอาตรงๆเนี่ยนะครับเอาละเราอาจจะมองโลกอย่างความเป็นจริงได้ว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็เอาอุ๊งอิ๊งออกไปก่อน นะเพราะว่ามีลักษณะเอาความลับไปบอกศัตรู มีลักษณะที่ทำให้ทหารเนี่ยทำงานลำบากในขณะที่เรามีศึกสงครามอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ภาพสะท้อนหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าการช่วงชิงกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยที่จับขั้วหนึ่งนะกับพรรคเพื่อไทยนะแล้วก็มีวันนี้ คนที่นั่งเล่นตัวอยู่นั่งเคาะดีดลูกคิดอยู่ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาดีจะไปแดงจะไปน้ำเงินดีเนี่ย คือพรรคประชาชนเนี่ยนะครับพรรคส้มเนี่ย นะ ก็กลายเป็นสามก๊กที่ยันกันอยู่แบบนี้นะยังไม่มีใครมีน้ำหนักที่เด็ดขาดนะ ข้อต่อรองของพรรคประชาชนก็คือว่าถ้าไปสนับสนุนพรรคไหนเนี่ยนะครับไอ้100เกือบ140ของเขาเนี่ยนะครับถ้าเอ็นไปฝั่งไหนเนี่ยโอเคฝั่งนั้นได้เป็นรัฐบาลเลยแต่คำถามก็คือว่า แต่ละฝั่งยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนได้หรือไม่ นะหนึ่ง เข้ามาปุ๊บเตรียมตัวยุบสภาก่อนยุบสภานั้นเนี่ยนะต้องจัดการเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะแล้วให้มีสสรนะ คือ พรรคประชาชนก็จะทำหล่อด้วยการบอกว่าโหวตให้แต่ไม่เป็นรัฐบาล โหวตให้แต่ไม่เป็นรัฐบาลนี่แปลว่าอะไรครับ การไม่เป็นรัฐบาลก็คือการลอยตัวไง ไม่ต้องโดนด่าหนึ่งถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ซึ่งมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วแหละถ้าคุณจะให้อยู่แค่4 เดือนจะไปแก้อะไรได้ สองคุณได้ตามเป้าประสงค์ของคุณ คือการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหม สาม ไอ้4 เดือนที่ว่าแล้วถ้าเกิดว่าพรรคไหนทำตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนทุกอย่างไม่เบี้ยวกันเนี่ยนะฮะ พรรคนั้นก็จะทำลายตัวเอง นะทำลายตัวเองยังไงบ้าง เพราะว่าแต่ละพรรคก็มีจุดยืนไง อย่างเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย นะอย่างเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเองก็ชัดเจนนะครับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่อง112เรื่องหมวด1หมวด2พรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ก็ยืนยันชัดเจนว่าแก้รัฐธรรมนูญได้แต่หมวด1หมวด2ห้ามแตะ แต่ในกรอบความคิดของพรรคประชาชนคือแก้ทั้งหมดเลยเขียนใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยกุนซือเขาก็วางเกมแบบนี้ว่าเฮ้ยเราต้องไม่เป็นรัฐบาลแต่เราจะเอาไอ้เงื่อนไขแบบนี้ด้วยเสียงของเรา100 กว่าเสียงเนี่ย ไปต่อรองกับพรรคที่อยากเป็นรัฐบาล ถ้าอยากเป็นนายกใช่ไหมอ่ะ ฉันจะโหวตให้แก แต่แกต้องทำตามเงื่อนไขที่ฉันบอกผมต้องบอกว่า นี่แหละมันก็จะเป็น ความน่าเบื่อเป็นข้อจำกัดของการเมืองไทยที่มันขยับซ้ายก็ซ้ายไม่เต็มที่ขยับขวาก็ขวาไม่เต็มที่นะครับทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคือก็ต้องบอกว่ามันก็พลิกไปพลิกมาเพราะว่าแต่ละฝั่งก็พยายามใช้ทุกวิถีทางแรกๆก็ดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรรคกล้าธรรมของคุณธรรมนัสพรหมเผ่านี่เขาก็ไปด้วยนะครับก็มีหลายพรรคเลยพลังประชารัฐอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วถ้าไปแปะเสียงของพรรคประชาชนได้ก็จบข่าวเลยแต่ว่า ขึ้นชื่อว่ายี่ห้อทักษิณชินวัตรแล้วครับ การเมืองมันคือผลประโยชน์การเมืองมันคือเครื่องมือที่จะทำให้เขาเนี่ยมีอำนาจแล้วเอาอำนาจไปแสวงหาผลประโยชน์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาจะยอมแพ้ง่ายๆหรือ ค่ำของคืนวันศุกร์เราจึงได้เห็นคุณหญิงอ้อ คุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะครับแม่ของแพทองธารนี่แหละนะฮะไปปรากฏกายที่พรรคเพื่อไทยก็มีกระแสข่าวออกมาว่าลงมาบัญชาการเกมเองเลยนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าทักษิณโทรคุยกับธนาธร นะธนาธรซึ่งไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในพรรคประชาชนเนี่ย แต่กลายเป็นว่า เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในการที่จะบอกซ้ายบอกขวา ว่าพรรคประชาชนควรจะไปทางไหน30 สิงหาคมนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ นะ บอกยอมรับว่า เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 30เนี่ยตนได้เจอกับนายทักษิณต่อหน้า และได้พูดคุยกับทักษิณ หลังจากที่ได้รับการติดต่อเพื่อมาขอคุยตั้งแต่เมื่อวานซึ่งนายทักษิณได้มาปรึกษาต่อกรณีที่พรรคประชาชนจะยกมือสนับสนุนให้นายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้ตอบไปว่าพรรคประชาชนมีจุดยืนเรื่องนี้อย่างชัดเจนและได้แถลงจุดยืนเรื่องนี้มา2 เดือนแล้ว ในเรื่องของ TOR หรือเงื่อนไขของการยกมือสนับสนุน ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเงื่อนไขก็คือ 1. ยุบสภาภายใน 4 เดือน จัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จ นี่คือสิ่งที่ตนเองได้บอกกับนายทักษิณไป นักข่าวถามว่ากังวลไหมว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ นะซ้ำรอยก็คือเบี้ยวกันเนี่ยนะครับ ธนาธรบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีเงื่อนไขชัดเจน ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยจะยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนได้หรือเปล่า หากเพื่อไทยยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนได้ ก็ไม่ต้องมาคุยกับตนเองไปคุยกับหัวหน้าพรรคได้เลย หัวหน้าพรรคได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ายังไม่ได้มีการติดต่อหรือนัดหมายจากทางพรรคอย่างเป็นทางการธนาธรยังบอกว่ากรณีที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ อาจจะทำให้ คุยกันได้ง่ายขึ้นเพราะเป็นตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเหมือนกันธนาธรบอกว่าสุริยะเป็นอาของตนและนายพงศ์กวินก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ด้วยความเคารพทั้งสองท่านเป็นญาติกันแต่เรื่องปัญหาของบ้านเมืองมาใช้จุดนี้คุยไม่ได้และยังไม่ได้รับการติดต่อพูดคุยจากทั้งสองคน สิ่งที่ธนาธรออกมาพูดและยอมรับหนึ่งคือมีการคุยกันระหว่างทักษิณกับธนาธรจริง คำถามก็คือว่า ผู้คนทั้งประเทศต่างเห็นและได้ยินเรื่องแบบนี้มานานแล้วว่า ทักษิณซึ่งไม่มีตำแหน่งอะไรเลยตามกฎหมายในพรรคเพื่อไทยแต่ตัวจริงคือผู้ที่บงการ และมีอิทธิพลต่อพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกับธนาธรก็ไม่มีตำแหน่งอะไรในพรรคประชาชน แต่คือตัวจริงเจ้าของพรรคตัวจริงมีบทบาทมีอิทธิพลตัวจริงต่อพรรคประชาชน ถ้า ไม่มีบทบาทไม่มีอิทธิพลทักษิณจะมาคุยกับธนาธรเหรอ ทักษิณจะมาคุยทำไมให้เสียเวลา และสิ่งที่ธนาธรพูดเนี่ยก็พูดประหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจแทนพรรคได้เพียงแต่มีลีลาในการพูดเท่านั้นเองว่าถ้ายอมรับเงื่อนไขทั้ง4ข้อของพรรคประชาชนได้ก็ไปคุยกับหัวหน้าเท้งเลย เห็นไหมครับ เรื่องแบบนี้ประชาชนรู้หมดนะฮะว่าแต่ละพรรคแต่ละพรรคเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง ใครครอบงำพรรคมีแต่กกต.เท่านั้นที่ไม่รู้ กกต.บ้านเรานั้นไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย นะครับหรือรู้ก็ตีความว่าเป็นอย่างอื่นไม่มีการครอบงำนะ คือถ้าเรียนกฎหมายมาแล้วมันซื่อบื้อขนาดเนี้ยนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นะ นี่คือสิ่งที่ เป็นปัญหาหนึ่งของบ้านเมืองไงครับ คนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองคนหนึ่งถูกตัดสินว่าโกงบ้านโกงเมืองทุจริตคอร์รัปชัน แต่ทั้งสองคนยังมีอิทธิพลในการครอบงำพรรคการเมืองอยู่ และขณะที่องค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลพรรคการเมืองกฎหมายพรรคการเมืองมันมีชัดเจนเลยเรื่องการครอบงำ นะ แต่ก็ไม่รู้ไปตีความแบบไหน นะฮะต้องรอให้คนไปร้องพอเขาไปร้องแล้วกว่าจะดำเนินเรื่องกว่าจะอะไรกันก็โอ้ใช้เวลาเนิ่นนาน นะฮะกว่าความยุติธรรมจะปรากฏเนี่ยนะครับมันก็เข้าเกณฑ์ที่ว่า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอยุติธรรมนั่นแหละครับนี่ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นปัญหาของบ้านเมืองของเรา นะครับ